สวัสดีครับมาพบกับผม Pangpon Said กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงซีรีส์ที่กำลังจะมาลง WeTV นะครับผมชื่อซีรีส์ว่ายิ้มรักปักใจ In Love with Your Dimple นะครับผมก็คือเป็นเรื่องราวประเภทเกี่ยวกับ comedy โรแมนติก life แล้วก็ young ด้วยนะครับนำแสดงโดยเฉินอี้หาน หวีค่ายซิน หยางชื่อเจ๋อเรื่องนี้ฉายที่ไอชีอีแล้ว แต่ว่ากำลังจะลงซับไทยไม่แน่ใจว่าภาคไทยหรือเปล่าของ WeTV นะครับผมก็เรื่องย่อเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับถังซัวลี่ สาวจอมแสบของโรงเรียนนะครับ ได้กลับบ้านมาเพื่อมาทำงานที่บ้านเกิด เพราะว่าเธอเนี่ยประสบปัญหาทั้งแบบความรัก สูญเสียงาน แล้วก็สูญเสียเงินเป็นจำนวนมาก คือเธอก็ต้องการแค่เป็นมนุษย์ธรรมดา แต่ด้วยความฉลาดของเธอแล้วความตรงไปตรงมาเนี่ย ก็ดึงดูดหนุ่มๆนะครับผมในบริษัทถึง สาม คนเลยนะครับผม ก็คือลู่เจ้ออี เหอเฉียวเซิง แล้วก็เหอฉี่จ้านนะครับผม ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็มี character มีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน เรื่องราวความรักของเธอจะเป็นยังไงนะครับ แล้วสุดท้ายเธอจะเลือกใครก็อย่าลืมติดตามกันในยิ้มรักปักใจนะครับ พอฉายมาสักพักเราก็ได้เห็นคะแนนที่วิจารณ์กันมาแล้ว ก็ไปดูจาก My Drama List เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดจุดหก เลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะ ก็อย่าลืมติดตามชมนะครับผมที่ WeTV วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ส่วนใครรอไม่ได้ตอนนี้ก็มีซับไทยทางไอชีอีแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับซีรีส์เรื่องนี้ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆนะครับ ที่จะมาแชร์มาบอกต่อซีรีส์ที่กำลังจะมานะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ